ครับผมวันนี้มุมกาแฟน้าเล็ก สวยๆกับไม้ประดับที่อยู่ในร่มรำไรของเราเนี่ยนะ ดอกสวยๆเหมือนผีเสื้อนะ ก็คือผีเสื้อราตรีฮะ นะ สวยๆงามๆแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามเลยทีเดียว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้า มุมกาแฟของน้าเล็กก็ ย้ายมาที่ ต้นไม้ประดับของเรานะที่ชื่อว่าผีเสื้อราตรีฮะ ใบสวยงามมากเลย ออกสี ม่วงม่วงนะน้ำตาลน้ำตาล แถมยังมีดอกด้วยฮะแต่ว่าดอกเขาเริ่มเหี่ยวแล้ว สวยงาม สวัสดีครับผมยามเช้าก็ตื่นมาชมสวนกันนะ แล้วก็พามาชม ไม้ประดับในสวนของเราแล้วก็มารดน้ำยามเช้ากัน ผีเสื้อราตรีฮะเนี่ย อันนี้ก็พญานาคราช เนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามน่าเลี้ยงนะ เพราะว่าแค่ใบของเขาก็สวยแล้วนะนี่ ใบของเขาจะออกสี ม่วงม่วงนะ เป็นลักษณะใบสามเหลี่ยมนะมาประกบกันอยู่ตรงกลางนะ เห็นไหม ก็มีหลากหลายสีนะแต่ว่าของน้าเล็กก็มีแค่สีนี้สีเดียวนะ เพิ่งได้มานะน้องบายให้มา ก็มีไม้ก็แลกเปลี่ยนกันฮะนะ เราไม่มีอะไรเราก็ขอแลกกับอันที่เขามี นี่แหละ พวกเราอยู่อย่างพี่อย่างน้องกันนะมีอะไรก็แบ่งปันกัน เนี่ย ดูความสวยงามของเขา พอดีดอกเขาเหี่ยวไม่รู้ว่าเปลี่ยนสถานที่หรือเปล่านะ ก็เพิ่งได้มาก็ต้องคอยประคบประหงมกันนิดหนึ่งนะ ก็เป็นไม้ที่ ประเภทหัวนะเขามีหัวอยู่ใต้ดิน ขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหัวนั่นแหละนะ ตัวนี้หัวเยอะนะเดี๋ยว ให้ต้นเขาแข็งแรงสักระยะหนึ่งนะ นั่นเลยก็จะ แยกแยกหัวและขยายพันธุ์เพิ่ม นี่ถือว่ามีหลายต้นนะ อันนี้ก็เพิ่งจะเลี้ยงครั้งแรกนะเพิ่งได้มา ก็ต้องดูแลกันหน่อย ทำให้น้าเล็กมีมุมกาแฟที่สดชื่นขึ้นอีกนะ ตอนนี้ก็ปลูกไว้อยู่ใต้ร่มมะม่วงอยู่นะให้เขาปรับสภาพก่อน แล้วค่อยหามุมกันอีกทีหนึ่ง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะมุมกาแฟของน้าเล็กก็เนี่ยแหละจิบกาแฟสบายๆยามเช้าก่อนไปทำงานที่ มุมของ ผีเสื้อราตรีครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ